สวัสดีค่ะยายมุกดาพามาอัปเดตสวนมะทุเรียนเนาะค่ะว่าดอกเพิ่นบานละไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นก็เริ่มดอกบานดอกโลดนะจ๊ะพี่น้องนี่จ้ะเห็นบ่จ้ะเพิ่นเริ่มเป็นหางแหย่เพิ่นภาษาภาษาสวนเพิ่นเอิ้นเป็นหางแหย่เนาะค่ะนี่ค่ะ ดอกเพิ่นดอกดอกบ่ว่าเพิ่นสิจับซ้ำใดค่ะพี่น้องเบิ่งนี่จ้ะดูค่ะสวยไหมคะทุเรียนมีหลายต้นอยู่เนาะค่ะอยู่ในสวนลุงเสงี่ยมอยู่มันมันม่วงนี่ค่ะมันม่วงอำเภอบึงบูรนี่แหละจ้ามีหลายต้นอยู่เลยจ้าพี่น้องยายมุกดาเคยมาแล้วรอบนึงค่ะตอนนั้นมันเป็นดอกตูมอยู่เนาะค่ะตอนนี้เริ่มดอกมันบานแล้วค่ะบานโล้นแล้วค่ะบานโล้นเริ่มจะจับจับลูกจับหน่วยแล้วจ้าพี่น้องเห็นบ่ค่ะนี่เห็นบ่เห็นบ่จ้านี่ดอกดอกดอกเนาะค่ะถ้าลักษณะดอกดอกนี่เพิ่นก็สิเวลาเป็นจับลูกนี่เพิ่นอาจสิเพิ่นอาจสิแยกแยกหน่วยแยกลูกออกบ่ให้มันบ่ให้มันเป็นสู่ลูกเนาะค่ะเพราะว่ามันสิรับน้ำหนักบ่ได้เนาะค่ะก็เลยต้องเบิ่งลักษณะของหน่วยนี่แหละค่ะว่าหน่วยที่จับหน่วยใดงามหน่วยใดบ่งามก็สิคัดออกเนาะค่ะเนาะเบิ่งจ้ะต้นน้อยๆนะคะนี่ดอกดกค่ะเบิ่งจ้ะมีหลายต้นอยู่ค่ะมีประมาณสิบกว่าต้นจ้ะในสวนนี่จ้ะมีหลายต้นอยู่เนาะค่ะมีหลายต้นอยู่เดี๋ยวก็ได้กินทุเรียนแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ได้กินทุเรียนแล้วเดี๋ยวเวลาเป็นลูกเป็นหยังยายมุกดาก็พามาอัปเดตอีกทีแล้วค่ะเนาะพามาอัปเดตเบื้องสวนอีกเทื่อนึงค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมจ้า